ดาวพฤหัสนะคะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ขาในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ก็ห้าวันแรก เดือนจริงๆแล้วราศีธนูในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ต้นเดือนเนี่ย ต้นเดือนจุกจิกมีคนเข้ามา
ค่ะ
คาดคาดหวังคาดคั้นเยอะนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
แต่พอตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะฮะนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไป
อืม ค่ะ
ทุกอย่างจะกลับตาลปัตร
โอ้
เรียกว่าเป็นการส่งท้ายปีของคนราศีธนูที่เป็นเป็นช่วงที่ดีที่สุด
ค่ะอาจารย์
นะครับ นะครับดังนั้นคนราศีธนูเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในช่วงท้ายปีส่งในการส่งส่งท้ายปีเก่า
อืม ค่ะ
นะผมว่าน่าจะเป็นราศีที่มีความสุขที่สุดในการส่งท้ายปีเก่า
เนาะค่ะ
นะครับอ่า
นะคะ จากตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
นะ
จากการเดินของดาว
จากจากการเดินของดาวครับ
อ่า จากการเดินของดาว
ส่วนส่วนตัวเองเนี่ยส่วนตัวเองของคนราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
หลังวันที่ห้าไปแล้วนะครับไม่รู้มีอะไรดลใจ
ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์
ให้คิดการใหญ่บางอย่าง
อ๋อ ค่ะ
คิดการใหญ่ขนาดที่มีคนอิจฉาแล้วไปเอาไปพูด
อืมค่ะ
นะใหญ่ถึงขนาดที่มีคนบอกว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรือวะ
อืมค่ะ
อ่า ใหญ่ขนาดนั้น
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
นะ แล้วยืนยันว่าอย่างน้อยก็สำเร็จถึงหกส่วน
หกส่วน เพราะว่า
สำเร็จถึงหกส่วน
ค่ะเพราะว่าตำแหน่งของดาวก็ให้คุณดีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ถูกครับสำเร็จได้ถึงหกส่วน
เออ แสดงว่าเดือนราศีคนราศีธนูนะคะ เตรียมรับความโชคดีไว้ได้เลย ความสำเร็จไว้เลยค่ะ
คิดให้ใหญ่ไว้คิดให้ใหญ่ไว้เพราะคุณสำเร็จได้ถึงหกส่วน
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าต้องคิดใหญ่อย่างเดียวเลยนะคะ คิดใหญ่อย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็คือ
ภาพรวม
ภาพรวมของราศีธนู
อ่าเรามาเรามาเจาะกันนิดนึง
มาเจาะกันนิดนึงค่ะอาจารย์คะ
เรื่องของตัวเองของคนราศีธนูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ตุ๊กตา หนึ่งถึงห้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับ คนราศีธนูเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะมี อย่างน้อยก็มีโรคเก่าๆมาจุกจิกจวนใจ
อืมค่ะค่ะ
หรือโรคภูมิแพ้ซึ่งตอนนี้มันก็อากาศแบบนี้เนาะ
เป็นอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นหมอดูก็ยังทายได้เลย
<laughs>
นะอากาศเปลี่ยนขนาดนี้โรคเก่าๆของคนไทยนะครับก็คือภูมิแพ้นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งแหละ <laughs> เป็นด้วยอย่างนั้นก็จะมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย
เป็นด้วยค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ประมาณสักถึงวันที่ห้า
ค่ะ ถึงวันที่ห้าค่ะเพราะ
นะหลังวันที่หกไปแล้วเนี่ยคนราศีธนูเนี่ย จะเริ่มพินิจพิเคราะห์
ค่ะ
ถึงสิ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
นะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คนราศีธนูสามารถตั้งวิชั่น
อืม
ตั้งเป้าหมายในชีวิต
ค่ะ
นะครับเพราะนี่มันเดือนสุดท้ายของปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า
อืม
ในปีหกเก้าเนี่ย
ค่ะ
จะทำโปรเจกต์อะไร
อ่า
จะปรับปรุงตัวเองในเรื่องไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยืนยันนะว่าคุณสามารถทำได้นะครับถึงเดือนมิถุนายน
อืม ใช่ เพราะ เพราะใช่ค่ะ ถึงเดือนพฤษภาคมเพราะดาวพฤหัสยังอยู่
นะฮะนะถึงเดือนมิถุนายน จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมองทุกอย่างได้ทะลุปลุโปร่งที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมองเห็นโลกแห่งความเป็นจริงนะสิ่งที่คุณคิดอ่ะผมคนอื่นจะบอกว่ามันเพ้อฝันมันเพ้อเจ้อมันอะไรมันเป็น vision ที่ทำไม่ได้มันเป็นความฝันที่ไกลเกินไปผมคนหนึ่งเป็นกำลังใจคุณนะ
นะ
ผมเชื่อว่าคุณทำได้
ค่ะเพราะว่า
นะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณเพ้อไม่ใช่เพ้อสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวาดไว้หวังไว้เนี่ยล้วนมาจากความเป็นจริงที่คุณคิดแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับดังนั้นโครงการที่คุณคิดจะทำในปีหกเก้านะครับคิดไว้ครึ่งปีก็พอนะครับถึงถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย
มีโอกาส
มีโอกาสสำเร็จสูง
ค่ะ
มีโอกาสสำเร็จจากความเป็นจริง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ได้ลาภผลความอุดมสมบูรณ์เนี่ย
นะคะ ค่ะ
จากสิ่งที่คุณคิดนั้น
ค่ะ
นะครับดังนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนคิดตามนั้นเลย
คิดตามนั้นเลยค่ะนะคะถือว่า
อ่า นะครับ
ถือว่าในส่วนวาสนาเนาะของตัวเจ้าชะตานั้นเนี่ยในเดือนธันวาคมนี้ให้คุณมากๆกับดาวพระดาวพฤหัสให้คุณกับเจ้าชะตามากๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตามที่อาจารย์บอยได้แนะนำเลยค่ะว่าให้คิดใหญ่เข้าไว้นะคะ
มีมีมีอีกทิกมีอีกทิกหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องที่ว่าไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเป็นเรื่องที่คุณคิดค้นคิดมานานแล้ว
อ่า ค่ะ
อยากจะทำมานานแล้วเอากลับมาทำใหม่
อ่า
สำเร็จแน่ๆ
นะคะ
ครับ
ค่ะต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะอาจารย์คะคนราศีธนูดาวการเงินเนี่ยคือดาวเสาร์นะคะอาจารย์คน
เป็นเป็นเป็นปัญหานะว่าว่าคุณอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับสุขภาพเยอะ
เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะอาจารย์
เนาะ
ค่ะ
รายจ่ายทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยนะ
ค่ะ
หาเงินมาเพื่อสุขภาพแหละ
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็อาจจะต้องเข้าพบหมอบ้างนะครับนะฮะลองไปใช้เงินเพื่อสุขภาพนะครับเพื่อแก้เคล็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะอาจารย์
ก็จะเป็นการแบบ
นะฮะ
แก้ดวงไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะแก้เคล็ดไปด้วย
ครับ นะฮะแล้วก็ในตัวเรื่องของเรื่องของการเงินเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องของการเงิน
ค่ะ
ก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของ connection
สังคม
สังคม แต่ว่าในช่วง ในช่วงนี้ มันน้อยกว่าเดือนที่แล้ว
ค่ะ เออฮะ
เข้าใกล้เข้าใกล้ปีใหม่มันน่าจะมากขึ้น แต่คุณกลับเริ่มรู้สึกว่า คุณเฉยเฉยกับสังคมอ่ะ
อ่า
เรียกว่าอาจจะเที่ยวมาหนักมากแล้ว จนมันแบบ
อิ่มตัวแล้ว
อิ่มตัวมาอิ่มตัวตอนช่วงนี้นะครับ
อ่า อิ่ม ค่ะ
มาอิ่มตัวตอนช่วงนี้
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องของของเงินทองที่จะใช้จ่ายเพื่อสังคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ไม่ไม่ค่อยจ่ายแล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ใช้จ่ายกับเงินเกี่ยวกับเรื่องสังคม
ค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้ใช้จ่ายค่ะ
มากขึ้น ก็ให้ระวังแต่เรื่องสุขภาพ
นะคะ
นะครับแล้ว
แต่การเงินก็ยังมีมีเงินถุงเงินถังเก็บไว้ไหมคะอาจารย์
เอ่ออย่างนี้ครับ การเงินเนี่ยมีโอกาสมีเงินถุงเงินถังเนี่ย มีโอกาสฟุกฟุก
อื
นะ
ม
จาก connection
ค่ะ
นะครับ เป็นเงินก้อนใหญ่ทีเดียว
ค่ะอาจารย์
นะครับ ดังนั้นมันจึงอยู่ที่ว่าเราอะ ตั้งสติทันไหม
<laughs> ค่ะ
นะ ซึ่งวันที่หกธันวาคมเนี่ย
ค่ะ
คนราศีธนูจะตั้งสติทัน
ค่ะ
นะครับ ความรบกวนต่างๆของคนราศีธนูเนี่ยจะหายไป
อืมค่ะ
ตั้งสติได้ค่อยรับตังค์
อ่า นะคะ
นะครับ
ค่ะบันทึกไว้เลย
เพื่อนฝูงคอยช่วยครับ เพื่อนฝูงคอยช่วยเรื่องเงิน
บันทึกไว้เลยนะคะนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานอาชีพธุรกิจการค้ากันบ้างค่ะอาจารย์คะดาวพุธนะคะ
อ่า
ของคนราศีธนูเนี่ย ดาวพุธในช่วงของ ในช่วงของถึงวันที่ห้าดาวพุธเนี่ยก็ยังอยู่ที่ราศีตุลค่ะอาจารย์คะ
ยังอยู่ก็ยังมียังมีความสำเร็จนะฮะ
มี ค่ะยังมีความค่ะ
เรื่องงานเนี่ย ห้าวันนี้สำเร็จ
สำเร็จค่ะ
นะยืนยันว่าสำเร็จเลย แล้วก็
ค่ะ
สำเร็จแบบ แบบที่เร่งไม่ได้
อ๋อค่ะอาจารย์
ต้องให้มันเป็นไปเอง
อืม
นะ ใครใจร้อนก็จะเสียหายนะครับ
ค่ะ
เพราะงานมันไม่ร้อนด้วยอะ
ก็ค่ะอาจารย์
โปรเซสมันต้องเดินไปตามนั้น
อืม
เราจะไปเร่งรัดอีกแค่ไหนคำตอบก็คือ รอให้เป็นตามนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเราไม่ต้องร้อนใจเรื่องงานครับสำหรับคนราศีธนูนะฮะ
ค่ะ นะคะค่ะ
เร่งให้ตายก็ไม่ไม่ไปไหน
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับ ดังนั้นปล่อยไปตามครรลอง
ค่ะถ้างั้นใน
แต่พอแต่พอวันที่วันที่หกไปแล้ว
ค่ะ หกธันวาค่ะ
หกไปแล้วเนี่ยการงานจะลื่นไหลขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ไอการลื่นไหลเนี่ย มันจะลื่นไหลแบบแปลก
เออ
ๆมันจะเป็นงานที่ลื่นไหลจนเรามองเห็นโอกาส
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่จะผลักดันให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้
อ่าค่ะอาจารย์
นะครับ
ค่ะ เพราะมันมีคู่สมพล
นะ มัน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 มีคู่อสีติธาตุไง
คู่อสิติธาตุค่ะ
พอได้คู่อสีติธาตุคู่นี้ ความลื่นไหลของน้ำอ่ะ
ใช
มันก็เปรียบเสมือนงานที่ไหลแบบ
่ ราบรื่นอ่า
ราบรื่นสะดวก แล้วอุดม
ค่ะ
นะครับ มนุษย์เราเนี่ยถ้าไม่มีน้ำอะตาย
ตาย
นะแต่ตอนนี้มีน้ำนะครับแต่ว่าน้ำในที่นี้ไม่ได้เหมือนกับน้ำท่วมที่ภาคใต้นะ
ค่ะ อ่า
น้ำอันนี้เป็นน้ำเป็นมาแบบความสุข
ค่ะ
นะครับมาแบบความสุข นะ มันจะทำให้คนราศีธนูเนี่ย เรื่องการงาน คุณคิดการใหญ่ได้
ค่ะ
นะครับมีเวลาให้คิดถึงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ธันวาคม
ค่ะ
นะครับนะดังนั้นตอนนี้ งานที่มันเลื่อยเฉื่อยมาถึงห้าวันแรกของเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันจะเริ่มลื่นไหลได้ดีกว่าเดิม
อืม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 ค่ะ
นะแต่ก็ต้องมีความกังวลนะว่า คุณจะถูกเรื่องการงานเนี่ยมันจุกจิกกวนใจคุณ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับใครได้นะครับก็ฝากแบบนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช้หลักการกับตรรกะในการอธิบาย
อ่า ค่ะ
อย่าใช้อารมณ์นะ
ค่ะ
เพราะว่าอารมณ์อ่ะ ไม่ส่งผลดีกับตัวคุณ
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
แล้วก็ตัวตัวตัวความใจร้อนต่างๆเนี่ย
อืมอืม
มันจะไปอยู่ที่ตัวคุณแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หก
อ๋อค่ะอาจารย์
พอวันที่หกเนี่ยนะครับคนราศีธนูเนี่ย
ธนู
ที่ ที่เขามีความมุ่งมั่นว่าจะคิดอะไรได้แต่วันที่หกเนี่ย มันจะมีตัวดาวอังคารเข้ามากระตุ้น
อ๋อค่ะ
อ่านะครับแล้วซึ่งดาวอังคารเนี่ย ก็มาจากภพกระตุ้นนั่นแหละ
อ่าค่ะอาจารย์
อ่า มันจะมาเร่งรัดเร่งเร้าเร่งรัดนะครับทำให้คุณอ่ะร้อนตัวร้อนตัวร้อนใจขึ้น ในการที่จะต้องประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ
เหมือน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 มากระตุ้นเหมือนจะให้ตัวเองเร่งเร้าควบคุมไม่ได้ฉะนั้นตัวเองก็ต้องแก้ด้วยการควบคุมสถานการณ์ให้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ มันอยากสำเร็จเร็วครับ
เอออยากสำเร็จเร็ว ค่ะ
ไอ้ความอยากสำเร็จเร็วมันอยู่ในหัวถูกไหมเขาเรียกว่าเสียงที่อยู่ในหัว
ใช่ค่ะ อ่า
เสียงที่อยู่ในหัวมันจะบอกว่า
อืม
เอานะเอาให้มันสำเร็จเลย
ค่ะ
ได้แน่ๆไม่ต้องไปฟังใครเนี่ยนี่มันคือมันคือแบบนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วพอตัวงานเนี่ย มันเข้ามา ลื่นไหลกำลังดีอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ ตัวงานเนี่ยมากระตุ้นว่าทำสักทีเหอะ ไอ้ตรงความกระตุ้นนี่แหละมันจะทำให้ตัวเราขัดแย้ง
ค่ะค่ะ
งานเดิมก็ต้องทำงานใหม่ก็ต้องคิดมันจะเกิดความสับสนตรงนี้
งานใหม่ก็ต้องทำอ่า
จนเราอาจจะไปพานใส่คนอื่นไง
อ๋อ อ๋อค่ะด้วยอังด้วยดาวอังคาร
อ่า ด้วยดาวอังคารแต่ถ้ามันพานพานใส่ตัวเองก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะมันพานใส่ตัวเองให้กระตุ้นให้เราทำ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับ
นะคะ
อย่างนั้นในในเรื่องของงานของคนราศีธนูเนี่ย งานจะดีลื่นไหล จนทำให้ตัวเราเองเนี่ย เกิดความกดดันในความอยากสำเร็จ
อืม
ที่ใหญ่กว่าเดิม
อืม
เป็นอย่างนั้นนะ
รวมหมายถึงคู่ครองด้วยไหมคะอาจารย์
ก็หมายหมายถึงหมายถึงดาวคู่ดาวคู่นี่มันจะทายอีกแบบหนึ่ง
เพราะว่าเป็นดาวเดียวกัน ดาวคู่หาดาวคู่ครองก็คือเป็นดาวพุธค่ะ
ดาวคู่มันจะทายอีกแบบหนึ่งก็คือว่า คู่เองเนี่ย จะขี้บ่นมาก
ใช่ค่ะ
นะครับในในเดือนนี้นะ
ค่ะ
ในเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปเนี่ย
อ่าฮะ
จะขี้บ่นมาก นะครับจะจะแบบ จะบอกเราเงี้ยทั้งปีเลย คือราศีธนูทั้งปีนี่มันลำบากเนาะ ทั้งปีเลยไม่ได้ ทำไมไม่สำเร็จก้าวหน้าเหมือนคนอื่น
อืมอืมอืม
ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้นะครับเราก็จะโดนบ่นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงนี้จะโดนเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่ว่า บรรนาวมีน้ำไง
ค่ะอาจารย์
อ่าประโยคที่พูดเนี่ย มันฟังดูแล้วมันรู้สึกทำให้ตัวเองชุ่มชื้นขึ้น อ่ามันไม่เหมือนกับ
ได้ค่ะ
มันไม่เหมือนกับตอนที่เดือนที่แล้วที่มันไม่ค่อยชุ่มชื้น
ไม่ค่อยชุ่มชื้นใช่ค่ะ
อ่า ครั้งนี้จะพูดดีมันอาจจะเป็นเพราะเดือนปิดปีก็ได้
ค่ะ อ่า
นะครับ
นะคะก็ถือว่าในส่วนของคู่ครองนะคะก็ดีนะคะก็ให้คุณกับเจ้าชะตานะคะอย่าง
ก็ดีก็ดี ไม่ใช่ให้คุณฮะ
ให้
เร่งรัด
เร่งรัดเร่งรัดแล้วแต่ว่าแต่ว่าก็คือมีมีความรู้สึกว่าเจ้าชะตาพูดดีอ่าพูดดี
เร่งรัด แต่ว่าพูดดีแต่พูดดีแต่เร่งรัดอยู่ยัง
ค่ะ
น้ำเสียงเนี่ยเรียบเรียบเรียบง่ายขึ้น
เหมือนได้กำลังใจเล็ก
แต่ว่าจิตใจอ่ะยังเร่งรัดอยู่นะ
ๆเหมือนได้กำลังใจเล็กๆแต่ในใจนี่ต้องเสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่พอวันที่ยี่สิบเก้าธันวา
ค่ะ
โอ้ปีนี้คุณคนราศีธนูนะ ผ่านปีใหม่ด้วยความสุข
อืม
นะคู่ก็มาอยู่กับเรา
อืม
นะครับคู่ก็มาอยู่กับเราดาวอะไรก็มารวมตัวกันอยู่ สิ่งเดียวที่ผมอยากให้คนราศีธนูระวังก็คือต้องระวังเรื่อง ต้องระวังเรื่องเอ่อ เด็กๆนะครับต้องระวังเรื่องเด็กๆจะก่อปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสิ้นปี
ค่ะ
ต้องระวังเรื่องศัตรูจะมาทำให้เราหงุดหงิดใจในช่วงสิ้นปี
อืม อืมอืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ อย่าโลภในช่วงสิ้นปีอาจจะ อาจจะทำให้คุณเกิดความเสียหาย
ค่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะได้
ก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ
นะคะสำหรับคนราศีธนูนะคะ
ฮะ
ถ้าชื่นชอบนะคะก็หาติดเอ่ออะไรนะคะติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะค่ะอันนี้มีกดหัวใจให้ด้วยค่ะอาจารย์ขา